สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกแปด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk แน่นอนครับ ทรัมป์ก็ไม่สามารถหยุดยั้งราคาคุยที่ว่าจะหยุดยูเครนภายใน หนึ่งร้อย วัน กับสงครามรัสเซียนะครับ และขณะเดียวกันของอิสราเอลฉนวนกาซาหยุดได้แค่ระยะแรก แล้วก็แลกตัวประกัน แต่ขณะนี้อิสราเอลก็ยังโจมตีกาซาและมีแผนที่จะยึดปาเลสไตน์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้เป็นรัฐกันชนเท่านั้นเองสำหรับความปลอดภัยของอิสราเอลนะครับ ขณะเดียวกันเรื่องของฮูตีทะเลแดงอยู่นะครับ ก็ไม่สามารถหยุดยั้งฮูตีได้ในการโจมตีไปอิสราเอล และก็กองเรือต่างๆของสหรัฐอเมริกาและยุโรปที่สนับสนุนอิสราเอลไม่ให้ผ่านทางคลองทะเลแดงนั้น ตลอดหนึ่งเดือนกว่าที่ผ่านมาสูญเสียเงินไปพันกว่าล้านก็ยังไม่สามารถหยุดฮูตีได้นะครับ เห็นชัดเจนว่ากองกำลังของฮูตีนั้น ต่อไปที่จะให้คู่แข่งของฮูตีโจมตีฮูตีนั้นก็จะเกิดเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ในอนาคตก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ ที่มีอะไรผมจะมาอัปเดต ก็ไม่ต้องเชื่อผมมากเป็นการรวบรวมมาเท่านั้นเอง แต่โดยถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ติดตามดูต่อไปเรามารู้เรื่องของสงครามการค้าเรื่อง tariff เป็นการสำคัญมากนะครับ tariff ทั่วไปที่ประกาศใช้แน่นอนทั่วโลกเจอ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ reciprocal tariff ที่ทำใช้อยู่มีผลกระทบวงกว้างวงกว้างจริงๆสำหรับเศรษฐกิจอเมริกัน ชาวอเมริกันที่ผลสำรวจล่าสุดนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีความเชื่อมั่นของภาวะเศรษฐกิจตลาดอเมริกาแล้ว และทุกคนหลุดความเชื่อมั่นไปทำให้สกุลดอลลาร์ไม่ใช่ safe haven อีกต่อไปในสิ่งที่เขาวิตก ดังนั้นสงครามการค้ายังไม่ทันจบ สงครามการเงินก็เกิดขึ้น โดยเฉพาะสกุลดอลลาร์บอนด์แล้วก็ตลาดหุ้น ขาดความเชื่อมั่นชนอเมริกันส่วนใหญ่เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละไม่มีความเชื่อมั่นในภาวะเศรษฐกิจและผู้นำของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งทะลุขึ้นมาถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสิ่งที่อันตรายยิ่งแล้ว ฉะนั้นโดยภาพรวมนะครับอยู่ที่ทรัมป์จะเชื่อที่ปรึกษาอย่างเข้มข้นอย่างปีเตอร์เนวโดหรือคนรอบข้างอีกต่อไปหรือไม่ขณะที่จีนได้ตั้งตัวแทนรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์หลี่สิงกังนั้นเข้ามาเจรจาต้องเป็นต่างตอบแทน ดับเบิลยู ที โอ เสรีไม่ใช่ข่มขู่ ฉะนั้นไม่แปลกใจเลยครับที่อดีตผู้ว่าแบงก์ของญี่ปุ่นนั้นตัดสินใจและพูดออกมาว่าให้ทุกคนรวมกันที่จะต่อต้านนโยบายของ Reciprocal Tariff ของทรัมป์ซึ่งจะเอาหาเงินเข้าอย่างเดียว แต่ไม่คิดถึงเรื่องสงครามการค้าที่จะเป็นเสรี ดับเบิลยู ที โอ นะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดจะทำให้เศรษฐกิจโลกนั้นหายนะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างที่ทั้งของ ยู เอ็น ทั้งของ ไอ เอ็ม เอฟ ทั้งของ World Bank ได้วิเคราะห์กันออกมาแล้วภายใน สิบสอง เดือนข้างหน้า โอกาสเสี่ยงมากที่จะเป็นภาวะเศรษฐกิจถดถอยของโลก ซึ่งเริ่มต้นมาจากอเมริกายังไงซะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าโอกาสเกิด Recession ถดถอยแน่นอน พร้อมกับอเมริกาเกิด inflation เกิดขึ้นด้วย เพราะเรื่องของ reciprocal tariff เห็นชัดเจนนะครับ มีผลกระทบทันทีแล้วครับโบอิงบินไปส่งที่จีนก็ต้องบินกลับอเมริกา เพราะจีนไม่รับ สองร้อย ลำในตลอด สอง ปีนี้ ชัดเจนมีผลกระทบวงกว้างแน่นอนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โดนัลด์ทรัมป์นะครับ จะตัดสินใจอย่างไร ในการเจรจาไม่ใช่ว่าจะ step down กันอย่างไร ต้องจริง ๆ จัง ๆ แสดงความชัดเจนออกมา นี่คือภาพมอนิเตอร์ของภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับ ถึงได้มีการถดถอยและพยายามที่จะหาทางปลด เจพราวลงมา เพราะไม่ยอมลดดอกเบี้ย สิ่งที่มันยากครับเมื่อประธานเฟดและเฟดทั้งหมดมีความเห็นตรงกันเรื่องของ tariff เรื่องของสงครามการค้าจะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อและเศรษฐกิจชะงัก ถดถอยลงได้ เขายังไม่แสดงอะไรมากมายจนกว่าเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นอีก สาม เดือนถึง หก เดือนข้างหน้า ซึ่งปีนี้ทั้งปีอาจจะไม่มีการ cut ดอกเบี้ยลงมาก็ได้ นี่คือผลกระทบทางตรงกับภาวะเศรษฐกิจโลกแน่นอน กลับมาดู Central Bank ต่างๆ Regional ทั้งหมด ต้องตัดสินใจ โดยเฉพาะจีนนะครับ ใช้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ consumption consumer ในประเทศ และอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไป แล้วก็ลดดอกเบี้ยลงแน่นอน นี่คือแสดงภาวะผู้นำอันดับสองของโลกในเรื่องภาวะเศรษฐกิจนะครับ จะเห็นชัดเจนจากนั้นอยู่ที่ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่นที่จับมือกับจีนแล้วแล้วยุโรปจะจับมือกับจีน จะทำอย่างไรให้เป็น ดับเบิลยู ที โอ ให้เข้มแข็ง ไม่ใช่อย่างที่ทำฉีกสัญญาไปตลอดแม้แต่คาร์บอนเครดิตนะครับ นี่คือชัดเจน นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดของเศรษฐกิจโลก ซึ่งจะเห็นชัดเจนว่าจากนี้จะมีเงินทุนเคลื่อนย้ายออกจากอเมริกา ซึ่งตลาดทุนตลาดเงิน และตลาดบอลจะถูกขายทิ้งเพราะขาดความเชื่อมั่น และ move เข้ามาใน emerging market หรือแม้แต่ยูโรโซนใน อี ยู และทั้งของอาเซียนคือญี่ปุ่นเกาหลีใต้ และก็ประเทศจีนแล้วแต่ คอมเมนต์ของแต่ละบริษัทที่เชื่อมั่นเศรษฐกิจตรงไหน เมื่อจีนแสดงศักยภาพกระตุ้น เชื่อว่าจะมีเงินไหลมามาจีนมาก แล้วก็จะมีผลกระทบให้กับ Southeast Asia ได้ผลบวกไปด้วย ฉะนั้นการติดตามให้ดีนะครับ จากนี้เป็นต้นไป ฉะนั้น เมื่อดอลลาร์ จะตกต่ำกว่าตลอด สาม ปีที่ผ่านมาอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด และจะหลุดลงไปถึง เก้าสิบหก นั้นเพราะขาดความเชื่อมั่นตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดห้า ละ อาจจะไหลลงไปเรื่อยๆ พร้อมๆกับ bond yield ที่จะถูกถล่มเพราะขาดความเชื่อมั่น hedge fund เยอะมาก และจะ move เงินไหลเข้ามาอยู่ในสกุลทองคำทดสอบ all time high สามพันสี่ร้อย รอบแล้วนะครับ ติดตามให้ดีนะเชื่อว่าทุกคน Central Bank ซื้อทองคำแล้วก็ขนกลับมาที่ประเทศตัวเองไม่ฝากไว้ที่นิวยอร์กเหมือนอดีตที่ผ่านมาแล้วนะครับ จากนี้เป็นต้นไปเลือกให้ดีนะครับ ตัดสินใจลงทุน Emerging Market เป็นดึงดูดที่เม็ดเงินจะไหลเข้ามาอย่างมากมายมหาศาลและ sector ที่ได้ประโยชน์แน่นอนครับ จีนอย่าลืมนะครับจีนจะเริ่มสร้างฮ่องกงให้เป็น financial center ให้ได้ และขณะเดียวกันก็จะเรื่องของ คอมพิวเตอร์ เอ ไอ ชิป supply chain ที่จะสกัดกั้นต่อกรกับอเมริกาอย่างเต็มที่ เพราะอเมริกามีสองสิ่งที่เป็นแข็งแกร่งอยู่ financial แล้วก็ของแน่นอนในเรื่องของ service ฉะนั้น Service กับ Financial ก็ค่อยถูกลดบทบาทเพิ่มมากยิ่งขึ้นในโซนของ Emerging Market แถบเอเชียอาเซียน โดยจีนเป็นหัวหอกทุกคนไหลเข้าไปลงทุน เพราะจีนเริ่มเปิดกว้าง ผ่อนปลนนโยบายนะครับ ให้บริษัทต่างๆ ของต่างชาติทั้งยุโรปทั้งอะไรแม้แต่อเมริกาก็ไหลเข้ามาลงทุนใน sector ของคอมพิวเตอร์ชิป เอ ไอ ทั้งหมด Service แล้วก็ Financial Sector เช่นเดียวกันจะปลดล็อกเพื่อจะดึงดูดความเชื่อมั่นให้มาแถบภูมิภาคอาเซียนทั้งหมด นี่คือมอนิเตอร์ให้ดีนะครับฉะนั้น sector ที่ตัดสินใจเลือกลงทุนจากนี้นะครับก็คือกลุ่ม Financial Banking แล้วก็กลุ่มของ Chip Supply Chain ที่จีน diversify ออกจากจีนไปเวียดนามก็ดี อินเดียก็ดี และแต่ Southeast Asia ก็ดี เพราะเรื่องของกีดกันการค้าของอเมริกาที่มีผลต่อจีนมากนั้น ก็จะ diversify ออกมาทั้งประเทศไทยก็ได้ด้วยของ Data Center Cloud Center แล้วก็ชิป เอ ไอ Supply Chain ที่เป็นห่วงโซ่เศรษฐกิจอันใหญ่ของจีนต่อโลกนั้นมีผลกระทบอย่างรุนแรงนั้น ก็จะติดตามให้ดี แต่นั้น sector ที่ได้ประโยชน์นะครับ ก็คือของกลุ่มคอมพิวเตอร์ชิป supply chain ที่ภาคผลิตจีนจะผลิตมากยิ่งขึ้น อุตสาหกรรมและมีความต้องการซื้อแถบนี้ทั้งหมด เพราะทางอเมริกาถูกกีดกัน Nvidia Meta Google Apple ถูกกีดกัน แต่ผลกระทบโดยตรงก็คือกระทบกับอเมริกาทำให้แพงขึ้นและเทียบกับกลุ่มของจีนคือหัวเว่ยเสี่ยวมี่ Oppo มือถือ และก็ซัมซุงจะถูกกว่าเยอะมาก นี่คือภาพมอนิเตอร์ตัดสินใจเลือกลงทุนให้ดีนะครับ กลุ่มนี้แหละครับจะเป็นไฮไลท์ตลอด สาม ปีที่โดนัลด์ทรัมป์ยังอยู่ จากนี้เป็นต้นไปจะขาดแคลนและจะถูก supply แย่งซื้อกันในแถบนี้ทั้งหมด จะจะทะลุทะลวงขึ้นไปทดสอบ high เดิมหรือ all time high ใหม่ได้แน่นอนฉะนั้นของประเทศไทยก็คือเดลต้าคาคอมฮาน่า เค ซี อี ขณะเดียวกันคือภาค service บริการก็คือ ยาและโรงพยาบาลที่จะเติบโต เพราะทรัมป์ไปเก็บภาษียา พยายามให้ดึงกลับไปตั้งฐานผลิตที่อเมริกามันไม่ใช่ง่ายๆหรอกครับ ต้องใช้เวลา ห้า ปีถึง สิบ ปีข้างหน้า เพราะ raw material ก็อยู่ในแถบของ supply chain แถบนี้อาเซียนทั้งหมด นี่คือภาพมอนิเตอร์ฉะนั้นกลุ่มยาก็ได้ประโยชน์ก็คือโรงพยาบาล แล้วก็กลุ่มของ แน่นอนครับเรื่องของ foundation ของเรื่องของ climate change ก็คือกลุ่มโรงไฟฟ้าฉะนั้นเลือกการลงทุนตัดสินใจให้เพื่อถูก short ลงมาก็ต้อง cover short กลับ แล้วก็share buyback กลับของบริษัทใหญ่ๆ ในประเทศไทยตลาดหุ้นไทย เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะกลุ่ม banking กลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มอุตสาหกรรมโรงไฟฟ้า แล้วก็กลุ่มของ chip supply chain แล้วก็กลุ่มอุตสาหกรรมที่เติบโตก็คือ อี วี รถยนต์ไฟฟ้าแน่นอนในอนาคต เลือกการลงทุนตัดสินใจให้ดีนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทย พร้อมกับ region regional นี้ทั้งหมดใน Emerging Market ก็จะมีโอกาส เพราะเงินบาทจะแข็งค่า เพราะเงินสกุลดอลลาร์จะอ่อนลงไปจุดทดสอบต่ำสุดใน สาม ปีเรียบร้อยแล้วคือ เก้าสิบแปดจุดสี่ แล้วจะไหลลงไปถึง เก้าสิบเจ็ด ในอนาคตถึง เก้าสิบหก นี่คืออันตรายทุกคน safe อยู่ในทองคำและอยู่ใน Emerging Market ของสกุลเงินแถบนี้ทั้งหมด เลือกลงทุนตัดสินใจกันลงทุนให้ดีนะครับ สวัสดีครับ